กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ DreamKung Gamer แล้วก็ บาวัดละ <laughs> โอเคก็ผมกลับมา comeback ละโอเค วันนี้ผมมารีวิวเป็นตัวละครชิริวแห่งสายฝนนะครับ เป็น อดีตผู้คุมคุกอิมเพลดาวนะครับ ปัจจุบันเป็น อ่าหนึ่งในกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันที่ trait skill ตัวละครตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ จะได้ไม่เสียเวลามาก อ่า trait แรกนะครับ จากศัตรู เราจะมีเลือดเหลือหนึ่งนะครับ trait แรก แล้วก็ เราสามารถฆ่าตัวละครที่ มีเลือดเหลือหนึ่งได้ อย่างเช่นแบบ อ่า ยามาโตะ โอเด้งที่กำลังดึงธงอยู่แล้วจะมีเลือดเหลือหนึ่งใช่ไหมครับ ที่แบบมันดึงธงอยู่มันก็จะเลือดเหลือหนึ่งเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ามันจะดึงธงเสร็จอะ ตัวนี้สามารถเดินเข้าไปนะครับ ใช้ skill หนึ่งหรือสองหรือฟันธรรมดาให้ตายได้ทันทีเลยนะครับ เลือดเหลือหนึ่งมันจะหายไปทันทีนะครับ เป็นตัวละครแก้ตาแก้ทางยามาโตะกับโอเด้งนะครับ จังหวะที่ดึงธง แบบสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ เมื่อเราโจมตีศัตรูนะครับ ที่กำลังชิงสมบัติ จะเพิ่ม cooldown skill หลบหลีก ให้ศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เมื่อโจมตีศัตรูที่ชิงสมบัตินะครับ เอ่อจะเพิ่มพลังโจมตี ให้เรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามวินะครับ และฟื้นฟูพลังชีวิตอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่แสดงผลซ้ำนะ หลัง แล้วก็ สร้างความเสียหายนะครับ เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าและได้รับความเสียหายที่ ชุยอะไรวะเนี่ย เราแล้วก็ได้รับความเสียหายลดลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อ ปะทะ วันอวัน กับศัตรูในเขตสมบัตินะครับ เขตสมบัติอันนี้นี่น่าจะของใครก็ได้หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ แล้วก็ trait อีกสอง trait นะครับ เมื่อปลด limit break ห้าดาวเลเวลแปดสิบนะครับ ย่นเวลา cooldown skill หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เค โอ ศัตรู นะครับ แล้วก็ ความเสียหายที่ได้รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ boost trait นะครับ เมื่อปลด limit break boost จะสร้างความเสียหายโดยพีเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill ที่หนึ่งนะครับ อะไรเนี่ย ขอบใจให้ลองดาบอะไรสักอย่างให้ลองดาบ ขอบใจที่ให้ลองดาบนะครับ skill ที่หนึ่ง อ่านตกหล่นอะไรไปทั่วหมด <laughs> พุ่งชนสร้างความเสียหายให้ศัตรูในระยะไกลนะครับ พุ่งไปข้างหน้านะ แล้วก็ skill นี้นะครับ จะมอบความเสียหายให้ตัวละครที่เป็นประเภท Getter หรือสายวิ่งนะครับ หลังจาก skill ทำงานนะครับ เราจะไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ skill นี้เมื่ออัพเต็มเลเวลห้านะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด cooldown อยู่ที่ ยี่สิบแปด วินาทีนะครับ แล้วก็จะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ Getter นะครับ skill ที่สองนะครับไลอุนะครับ เคลื่อนที่เข้าหา และสร้างความเสียหายต่อเนื่องใส่ศัตรูในระยะไกลนะครับ แล้วก็มีโอกาสมอบสถานะสลบให้ศัตรูด้วยนะครับ มันไม่เชิงเป็นโอกาส คือมันจะมอบสถานะสลบให้ศัตรูเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลาที่กำหนดเหมือนกันนะครับ skill นี้นะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ นะครับ โจมตีต่อเนื่อง สาม ครั้งนะครับ แล้วก็อัตราการเกิดสลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินะครับ cooldown อยู่ที่ สามสิบสอง วินาทีนะครับ ก็อัพ skill สองนำน่าจะดีนะครับ เพราะว่า skill หนึ่งน่าจะได้ใช้บ่อยอยู่แล้ว skill สองน่าจะได้ damage ได้ดีกว่านะครับ ก็ผมได้มาหนึ่งตัวนะครับ เป็นเลเวลหกสิบนะ เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าผมอยากได้ใน ไอ ดี หลักอยู่แล้ว ก็เลยลองสุ่มได้มานะครับ ครั้งหนึ่ง ได้มาก็โอเคผมก็พอละ เอาแค่นี้แหละ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเราเจอกันในเกมที่หนึ่งใน อ่า อะไรนะ Friend Battle กันเลยดีกว่า โอเคครับผม เกมที่หนึ่งมาอยู่ที่เดดโรซ่านะครับ อืม เดี๋ยวเราดูก่อน ฝั่งนู้นมีสายวิ่งถึงสี่ตัวกันเลยทีเดียว แล้วก็ฝั่งเรามีชิริวสองตัว ฝั่งเขามีหนึ่งนะครับ ชิริว เป็นคนไทยด้วยนะ ฝั่งนู้นที่เล่นนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะเอาสายวิ่งมากี่คนนะครับ เป็นตัวละครที่ผม ผมได้อ่านอะตอนมันเข้ามาผมได้อ่านนี่ผมรู้สึกแบบ น่าสนใจมากเลย เพราะว่ามันเป็นตัวละครปราบสายวิ่งนะครับ ก็เลยอยากได้เข้าทีมนะครับ มาอยู่คู่กับ สายสีแดงนะครับ อยู่คู่กับรอ เดี๋ยวเราไปคนละทางแล้วกัน ตัวละครมันเป็นตัวละครที่แบบวันออวันนะครับ จะเก่งนะ ห้ามมีคนมาแบบมายุ่งนะครับ อ่า เรียบร้อย สลบ โอ้ย ติดหิน ฮึบ เอาเพื่อ มานี่เลยสายวิ่ง โดนซะ ชึบ เรียบร้อยนะครับ
I just do what's best for me, don't listen.
หนึ่ง skill เท่ากับหนึ่ง kill ถ้าฝั่งนู้นเป็นสายวิ่งนะ
You gon' see what's left
เมื่อกี้เธอฆ่าฉัน อ้าว
seen the rest.
ไม่ได้ เอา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 จะไปทางไหนเนี่ยเพื่อน
And watch me go. This is my quest.
ยึดก่อนนะครับ
Call me obsessive, oh I know.
ยึดเอาธงมาก่อน
My notes, call me aggressive with my
อ๋อแป๊บหนึ่งนะ ซันจิอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวเราไปทางซันจิดีกว่า เราตีซันจิตายได้นะ อ่า เรียบร้อย อุ้ยไม่โดน แย่จังเลย เดี๋ยวซี่ใจเย็น โอ้ยชุบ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 ไม่โดน ไปไหนอีกแล้วอะซันจิอะ หายตัวเก่งซะด้วยนะ อ๋อ ยืนอยู่นู่น เฮ้ยชุบฟัน อ่า ชึบเรียบร้อย คือ <laughs> ยึดก่อนเร็ว ทีม <laughs> สายวิ่งเยอะมาก มาเลยครับ ฝั่งโน้นนะสายวิ่งอ่ะ ใครก็ได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยชิริว เดี๋ยว อันนี้ไม่เกี่ยว ไอ้เดี๋ยวโดนอีกแก คือ แต่ไม่ได้ ไม่เอาสิ ไม่เอาแบบนี้
Since thirteen, working hard and learning, never stopping searching, yeah.
หนึ่งหนึ่งแบบไม่มีใครมาสู้ <laughs>
I took action
อะไรวะถ้าพูดอะไรไม่รู้เรื่องกู โอเค เกมแรกชนะเฉย ชนะได้ไงวะนะ ขอบคุณเพื่อนนะฮะ เพื่อนแบก โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมที่สองกันเลยดีกว่าครับ เกมที่สองไปอยู่ที่ด่านอาราบัตตานะครับ อาราบัตตาผมว่าดีนะ มันมันมีโอกาสได้ one on one มากกว่า ด่านเดดโรซ่าเมื่อกี้นะครับ มันมีโอกาสที่แบบเราจะได้ฉีกไป one on one อะไรเงี้ย เป็นตัวละครที่ เล่นแปลกๆอย่างไรก็ไม่รู้ คือ มันไม่มี damage กับคนอื่นเลยนอกจากสายวิ่งอ่ะ มันก็เลยดูแบบอะไรอยู่เนี่ย แล้วก็จะมี damage อีกอย่างกับคนที่ยึดธง เหมือนอาศัยจะต้องให้เขาดึงธงแล้วเราก็ ฆ่าเขาจังหวะดึงอะไรเงี้ย ถ้าไปตีธรรมดาเหมือนจะแบบไม่มี damage เลยนะครับ แต่เราฉีกไปทางนี้แล้วกัน ไปวันอวัน อย่าโดนพายุ อ่าทันไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่
I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy.
ปึ๊บ ฝั่งนี้นวดขาวนะครับ
You gon' see what's left of me. You gon'
อ่าหลบได้
me. You ain't seen the
ก็คือ
be the best at what I know. Better than the rest, just watch me
จึ๊ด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 
Test and watch me go. This is my quest, I'ma
ถอยออกมา
Call me obsessive, oh I know. Call me selective with
เพิ่มเลือดอีกแล้วอ่ะ แย่จริงๆเลย โอเคเพื่อนมาช่วยแล้ว ปึ๊บฟาดฟัน โยดเพื่อนผม อย่ายุ่ง อืมเรียบร้อยครับตีธรรมดาก็ได้ <laughs> มาวันอวันสายวิ่งเฮ้ยชุบชุบชุบ ฟัน หลบได้ เอาใหม่คือ เล่นยากอะ แอบเล่นยากแปลกๆนะครับตัวนี้ มาเอาใหม่เอาใหม่ โดนพายุไหมเนี่ย เพิ่ม โอเคไม่โดนสวย ยึดไปก่อนฮะ โอ้ยโดนแย่ละ เรียบร้อย ไปชุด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  หยุด อย่า อย่าทำแบบนี้ ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม เขาเขาเขาเยอะฮึบโอ้โห แอบรู้สึกว่า damage เบาเบา ไปทงกลางไปช่วยเพื่อนดีกว่า รีบไปเร็วชิริว วับฟึบไม่โดน โอเคเรียบร้อย ชนะเฉย เราไม่ได้ทำอะไรเลยชนะเฉย คุณรัตนา แบก เออผมไปฆ่าได้ตอนไหนวะ อ๋ออ๋ออ๋อนึกออกอะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมที่สามกันเลยดีกว่าแอบเล่นยากอยู่นะตอนนี้ เกมที่สามก็ยังอยู่ที่อาราบัตต้าเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ ไม่มีสายวิ่งมีคนเดียว แย่ละ ตัวละครมันเก่งกับสายวิ่งนะครับถ้าทีมฝั่งตรงข้ามสายวิ่งเยอะตัวละครตัวนี้จะเก่งมาก แต่พอเป็นแบบเนี้ย สู้ไง มันไม่ได้มันไม่มี damage จริงๆได้บอกตรง คือเมื่อกี้เนี้ยที่มันเพื่อนดูเล่นง่ายเพราะว่าผมดึงมันไว้ คนสองคนเลยนะ ดึงอยู่กับธงผมอะ
I don't believe in
มันเลยดูแบบ ผมว่าแอบเล่นยาก ไม่แอบอะเล่นยากเลย แล้วก็ไม่เข้ามือผมด้วย
You gon' see
<laughs> เพจมันน่าสนใจแต่ว่า น่าจะต้องเล่นให้แบบบ่อยกว่านี้นะครับให้มันรู้สึกว่าเข้ามือมากกว่านี้ อันนี้เพิ่งสุ่มได้เมื่อวานยังไม่ทันได้เล่นเลย มารีวิวแล้ว <laughs> คือ ไม่ทันได้เล่นเลยสักเกม คืออีกสองเกมที่เล่นมาในคลิปนี่คือสองเกมแรก เท่าที่ได้ตัวละครมันมานะครับ นี่ก็ไม่ใช่สายวิ่งเนี่ย พอมันไม่ใช่สายวิ่งโดยกำเนิดมันก็แปลก ไปชุบ จัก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  ฟันฟาดฟัน หนึ่งหนึ่งอะได้อยู่ เอาจริง แต่สอง skill มันยังตีใครไม่ตายเลยดูดิต้องไปตีธรรมดาด้วยเงี้ย เดี๋ยวยึดธงนี้ครับแล้วก็ ล่อซื้อให้เขามายึด ชุบ อ่าหลบได้ ก็บ้าละ ไปใกล้ๆอย่ายุ่งกับฉัน โอเคสวย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออคือ เอาใหม่ ฮึบ ใครมา อ่าเลือดเหลือน้อยๆ ยึดธงคืน อะไรอย่าไปโดนไม่โดน ป้าเปล่า <laughs> ตายพายุเองด้วยนะ เด็กฝั่งเรานะ ยึดก่อน ไปเดี๋ยวได้ได้ได้ ใครยึดไหมโอเคสวย วาร์ปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคถอยฮึบ เอาเอาเอาติดเสา ตายตุเย่ อ่าเฉือนจึก ตายเองโอ้ หน่อย เมื่อกี้เฉือนเขาแล้วเราตายเองโอ้ไม่ใช่เลย ไม่ได้เรื่องเลยคือ หยุดเดี๋ยวนี้ โอเคเรียบร้อย เกมสุดท้ายแพ้ไปฮะ อีสองเกมแรกชนะได้ไงคือ เดี๋ยวเราเรามาดูสกอร์กันดีกว่าฆ่าได้ปะฆ่าได้คนหนึ่งปะ ฆ่าได้คนเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปหน้าหลักดีกว่าหน้าไตเติ้ล ก็ สำหรับชิริวนะครับก็มีแค่นี้แหละผมว่ามันแอบเล่นยากมากๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมหน่อยละกันนะครับผมแล้วก็ ผมเพิ่งหายหวัดมา ผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยฮะ <laughs> มันไม่ชินอ่ะ เพราะว่าอยู่ๆมันก็หายไปแบบหายไปเป็นอาทิตย์อะไรเงี้ย แล้วมันเพิ่งกลับมามันก็ยังแบบ ไม่ชินปากนะครับกับการพูดอะไรเงี้ย โอเคครับผมก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่รู้ตัวอะไร